สุดช็อก หนุ่มลองทำความสะอาดรูชาร์จโทรศัพท์ ปัจจุบันโทรศัพท์มือถือจัดเป็นสิ่งสำคัญในการใช้ชีวิตประจำวันของเราทุกคน และอาจจะถือว่าเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ทำให้การใช้ชีวิตประจำวันสะดวกที่สุดในศตวรรษที่ ยี่สิบ นี้เลยก็ว่าได้ แต่ถึงอย่างนั้นโทรศัพท์ก็มีข้อเสียอยู่หนึ่งอย่างคือ เป็นอุปกรณ์ที่ต้องใช้พลังงานแบตเตอรี่ในการใช้งาน เมื่อแบตเตอรี่หมด เราก็จำเป็นที่จะต้องชาร์จแบตเพื่อเพิ่มพลังงานให้กับตัวเครื่องนั้นได้กลับมาใช้ได้อีกครั้งและเมื่อยิ่งชาร์จทุกวันทุกวันก็ยิ่งมีสิ่งแปลกปลอมเข้าไปเกาะข้างในโดยที่เราไม่รู้ตัว โดยล่าสุดก็ต้องอึ้งกันทั้งโลกออนไลน์ เมื่อมีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้ออกมาโพสต์คลิปไว้ เผยให้เห็นขณะที่ทำความสะอาดรูชาร์จโทรศัพท์ ที่ข้างในเต็มไปด้วยสิ่งสกปรกชนิดที่ใครๆก็คาดไม่ถึง ซึ่งถือได้ว่าเป็นคลิปที่เปิดโลกอีกหนึ่งคลิป ที่เห็นแล้วก็ต้องรีบไปทำความสะอาดกันโดยด่วนเลยทีเดียว